สภาทอล์ค
สนับสนุนโดยเครื่องกรองน้ำอควาเทคเพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อคุณ
เรื่องยังค้างอยู่เชิญว่าวต่อเลยครับ
โอเคค่ะ คนสวยต้องทำใจนะคะ กับคำว่าคนสวยมักหยิ่งจริงๆจริงๆแล้วพวกเรานะคะไม่ได้หยิ่งค่ะ แต่ไม่สุงสิงกับคนไม่หล่อแล้วก็ไม่มีฐานะ รายได้น้อยนี่ก็ไม่สุงสิงด้วย
นั่งทำ
ส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะทำใจเรื่องสุดท้ายก็คือ ใครนะคะ ที่ชอบบอกว่าคนสวยมักโง่ อันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าคนสวยไม่ได้โง่นะคะ คนสวยเนี่ยแค่โกโก้งงงๆอาจจะสับสนนิดหน่อยนะคะ แต่เราไม่ได้โง่ค่ะ ไหนใครคิดว่าคนสวยโง่บ้างคะลุกขึ้นหน่อยค่ะ มีไหมคะ
ท่าน
ขอโทษนะคะ คิดว่าตัวเองโง่เหรอคะ
เปล่าค่ะ เห็นว่ายืนอยู่คนเดียวเลยอยากยืนเป็นเพื่อนนะคะ
โอเคค่ะ
โอ้
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ นี่เรื่องมันจะวุ่นวายยังไงผมก็ไม่กล้ายืนด้วยนะครับ นี่ยังไม่คิดจะนั่งกันอีกเหรอครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับสสพฤกษชาติคเชนพงศ์จากบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ
ไม่เชิญนั่ง รำค่ะ
เราได้เห็นว่าสสสุภาพสตรีเราจากต่างจังหวัดนี่ก็มีความสามารถเหมือนกันนะครับเราฟังเสียงสุภาพบุรุษมาเยอะแล้ว แล้วท่านจากเชียงใหม่นี่มีปัญหาอะไร ปัญหาอะไรกับบุรีรัมย์หรือเปล่าครับ ประธานสโมสรก็นั่งอยู่นะครับ
ท่านประธาน ดูแล้วสพเพเหระสภาสถาน มีอาการที่เรียกกันว่ากสัน
อยากให้ใช้ถ้อยคำที่มันดูสร้างสรรค์หน่อยครับ
ก็นี่แหละครับ หรือจะใช้คำว่ากระเฮี้ยนกระหือรือ
เอากลับมาที่กระสันก็แล้วกัน
กสัน ดูแล้วงาม หมดจดหยดย้อยฟังดูแล้วไพเราะเพราะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่สสพฤกษชาตินะครับจากบุรีรัมย์ ฟังการพูดการวางท่าวางทางการจัดลำดับร่างกาย การใช้พลังในการพูด
ยังไงครับเพราะท่านรองนายกท่านยกมือรออยู่ท่าน มัวแต่พรรณนารูปร่างหน้าตาคนอยู่
ผม ท่านประธาน
งั้น
ผมประท้วงนิดเดียวฮะ เพราะว่า เนื่องจากอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ย กลัวว่าท่านจะลากยาวจนกระทั่งหลายคนเข้าใจผิดผมอยากถามให้แน่ใจว่าท่านสมภาคเนี่ยตกลงหึงท่านเอกหรือหึงท่านคิงครับ เอาให้มันแน่ครับ เพราะว่าคุณเหยียบเรือสองแคมเนี่ยมันไม่ชัดเจน เดี๋ยวท่านเอกกับท่านคิงจะมีปัญหาซึ่งกันและกัน
ท่านประธานครับ ผม ไม่มีอาการหึงหวง
ท่านมีอาการอะไรครับ
อาการกระสัน ตอนนี้แต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยครับถ้าเป็นเรื่องของการทำใจนะครับมันก็เปรียบคล้ายถนนนี่ถนนเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง ถนนแต่ละสายจุดหมายไม่เหมือนกันครับท่านประธานครับ
แล้ว ยังไง
มองเหมือนกันฟังเหมือนกันแต่จุดมุ่งหมายต่างกัน ผมเห็นแต่ด้านหลังมาโดยตลอด พอๆกับท่านเชิดพงษ์ ท่านรู้ได้ยังไง ว่าคนนี้ที่ท่านน้ำมูกน้ำลายไหลเนี่ย จะเหมาะสมกับจริตของท่าน นี่อายุเขายังไม่ถึง30บทเรียนชีวิตเขาโอ้โหหนากว่าพระไตรปิฎกอีกครับท่านประธานครับ ออดอ้อนลำพันลำพึง ตาตึงให้ทุกคนนะตื่นตาตื่นใจ
ท่านพูดอะไรไม่ได้ยิน ถ้าไม่มีคำพูดก็นั่งลงถ้าไม่มีคำพูดนั่งลง
ดู ท่านที่เคารพครับท่านประธานครับผมขอพูดครั้งสุดท้ายว่าเมืองไทยเรานั้นต้องทำใจที่เห็นเนี่ยมันเรื่องลับมากมายหลายเรื่องที่เกิดขึ้น ท่านประธานครับไม่ว่าพี่น้องจะเจออะไรพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ว่าจะเจออะไร ขอให้จำไว้ครับเรื่องราวที่ผ่านมา ฟ้าหลังฝน จะทำให้ถนนลื่นครับท่านประธานครับ
โอ้ ดีที่ผมทำใจไว้ก่อนแล้ว
มาเถอะไม่ต้อง
ไม่งั้นการประชุมเรามีปัญหามากนะท่านพิเทียมเนี่ยเชิญครับ
ครับท่านประธานครับ นิดเดียวครับท่านประธาน2ประเด็นครับผมพิเทียมพรรคประชาพร้อมชนฝ่ายค้อนครับจริงๆที่ท่านผู้ทรงเกียรติได้ออกมาพูดเนี่ยครับขออนุญาตใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากครับท่านประธาน
ยังไงครับ
เพราะว่าท่านใช้คำว่าสวยแบบไม่พอเพียงเลยครับ ใช้แบบไม่ประหยัดสวยแบบไม่ประหยัดพื้นที่ครับท่านประธาน
สวยไม่บรรยะบรรยัง
สวยฟุ่มเฟือยเลยล่ะฮะ อาจจะเป็นประเด็นที่ขัดแย้งกับท่านณภัทรนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องความสวย ท่านผู้ทรงเกียรติบอกว่า คนสวยต้องทำใจ นอกจากคนสวยต้องทำใจคนสวยยังต้องทำอีกหลายอย่างด้วยครับท่านประธานกว่าจะสวยกว่าจะดูแลตัวเองได้ดูดีแบบนี้ แต่ที่ท่านณภัทรมาพูดบอกว่าการที่จะต้องดูผู้หญิงต้องดูที่ใบรับรองแพทย์ด้วย ผมว่าไม่จำเป็นครับท่านประธาน เป็นผู้หญิงสมัยนี้ท่านณภัทรรู้จักคำว่าเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยไหมครับ อันนั้นอาจจะใช้ได้กับสมัยก่อนครับสมัยนี้อาจจะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดรวยเพราะความสวยต้องใช้เงินครับท่านประธาน กับที่ท่านมาพาดพิงผมเกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล มาบอกว่าโทษว่าเป็นความผิดของคนอื่นจริงๆเป็นความผิดของพวกผมเองที่ไม่ยอมไปจับมือ ก็เขามาดิวตอนผมกำลังฉี่อยู่ครับท่าน ถ้าผมปล่อยมือไปจับมือเขานี่ความมั่นคงเลยนะครับท่าน
กระทบความมั่นคง
ถึงกับต้องสั่นคลอนครับท่านประธาน
ชีวิตสั่นคลอนเลย
โอ้โหสั่นคลอนเลยแหละครับต้องมีเลอะเทอะเปื้อนกันบ้างนะ ผมจับมือไม่ได้จริงๆครับท่านคิงครับ ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
โอ้ อันนี้ เราได้รู้เบื้องหลังการจับมือกันไม่ได้แล้ว เพราะท่านไม่มีเงินจะซ่อมโถนั่นเองนะ เดี๋ยวก่อนท่านเชิดพงษ์นะเราขอให้ฝ่ายค้อนอีกสักท่านนะครับ นะ เชิญท่านดร.วสุครับเชิญครับ
โอเค
เชิญครับ
ครับ ท่านประธานสภาทอล์คครับที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับวสุเรืองจิรสุขลำลูกกาปทุมธานีครับรอจะมาอภิปรายตอนนี้ตอนเดียวเลยเพราะว่าฟังเรื่องราวของทางรัฐบาลแล้วนะครับเกิดเป็นคนไทยต้องทำใจกี่ครั้งก็ตอบตรงๆว่าทุกครั้งที่ฟังรัฐบาลนี่แหละครับ นะแต่ละเรื่องแต่ราวเนี่ยเล่าให้เราฟังทีไรเนี่ยโอ้ยก็ต้องทำใจทุกครั้งนะครับแต่วันนี้ขอยกให้ท่านผู้ทรงเกียรติจากบุรีรัมย์ไว้หนึ่งคน เนี่ยต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะท่าน ต้องบอกก่อนว่าท่านณภัทรกับท่านเชิดพงษ์เนี่ยก็อาจจะมองด้านหลัง นะของท่านผู้ทรงเกียรติบุรีรัมย์แต่ ผมหน้าตรงครับผมหน้าตรง นะฮะ ก็ไม่ได้พูดเรื่องหน้าตาครับแต่บอกเลขบัญชีมาก็โอเคครับ
โอ้ นี่ผม
แต่
ประเมินแล้วด้านหน้าอันตรายกว่าด้านหลังนะ
ก็ต้องบอกว่าก็มีบังอาจใดๆครับเพราะในระหว่างที่ท่านณภัทรเนี่ยกำทิชชู่เช็ดปั๊บใส่กระเป๋าปั๊บนะฮะท่านรู้ไหมครับท่านผู้ทรงเกียรติบุรีรัมย์เนี่ยชายตามองท่านประธานอย่างเดียวเลย ผมสังเกตทุกครั้งที่พูดจริงไหมครับท่านประธาน ตลอดเวลาครับท่าน
อ๋อมันเป็นข้อบังคับต้องพูดผ่านประธาน
ไม่ได้ว่าอะไรครับก็รู้สึกมองอย่างที่เห็นจากหน้าตรงครับหน้าตรงครับนะฮะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วทิชชู่ที่เหลือยกห่อมาที่ประธานเลยเนี่ย
โอ้โหนะฮะ นะท่านสมภาคก็ขึ้นมากระสันนะฮะ ยังไม่เฉลยว่ากระสันท่านเชิดพงศ์หรือกระสันท่านคิงนะครับ ท่านยังไม่ได้เฉลยนะฮะ ท่านประธานครับเกิดเป็นคนไทยต้องทำใจกี่ครั้งก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมอภิปรายในเชิงของการเป็นผู้บริโภคดีกว่าเพราะว่าเรื่องใหญ่ๆเนี่ยหลายๆท่านก็ได้อภิปรายไปแล้วผมในฐานะ เป็นตัวแทนประชาชนแล้วก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งก็จะมาทำใจในบางเรื่องครับเช่นเรื่องแรกที่ผมอยากจะทำใจก็คือเรื่องของการ ผมว่าหลายท่านก็เป็นคือสั่งอาหารในแอปแล้วมันไม่ค่อยตรงปก ท่านเคยสั่งอาหารในแอปไหมฮะ สั่งอาหารในแอปเนี่ยหน้าตาดีมากเลยแต่พอเข้ามาหาเราจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนปกที่โฆษณาไว้วันก่อนผมสั่งข้าวมันไก่ชาววังครับท่านประธาน ข้าวมันไก่ชาววังเนี่ยดูจากภาพเนี่ยนะฮะข้าวนี่เต็มจานไก่นี่มันเริ่มเต็มเต็มเต่งๆนะครับแตงกวานี่หนาปึกเลย นะครับก็สั่งไปในแอปสั่งไปปั๊บผลปรากฏส่งกลับมาไม่ตรงปกครับไก่บางเจี๊ยบเลยครับท่านประธาน บางมากนะฮะข้าวก็หยิบมือแตงกวานี่บางเป็นเยื่อไฟเบอร์ผักเลยฮะ
ละลายในปากเลยใช่ไหม
ละลายในปากครับไม่ทันได้เคี้ยวครับมันเป็นความไม่ตรงปกอย่างยิ่งนี่คือสิ่งที่ต้องฝากท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลช่วยดูแลสิทธิการคุ้มครองผู้บริโภคก็มาดูไปดูมาโอ้โหเป็นข้าวมันไก่ชาววังดูไปดูมาดูไปให้จบอ๋อ วังน้อยครับ ก็ไม่เป็นไรว่าเขาชื่อวังน้อยก็ให้น้อยก็ไม่ผิดอะไรก็ผิดที่เราดู
มันไม่ใช่วังใหญ่
ใช่ครับนะฮะถ้าเราเป็นวังบูรพาก็ต้องไปไกลหน่อยครับท่านประธานโอเคนะฮะนี่คือเรื่องแรกที่อยากจะทำใจนะครับต้องช่วยกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งมันก็ต้องทำใจกี่ครั้งก็เป็นเรื่องของ call center ครับท่านประธาน แก๊ง call center เนี่ยทุกวันนี้ผมว่าเราชินไปแล้วไม่ได้มีการแก้ไขอะไรนะครับแต่เราชินไปเองเพราะอะไรครับเดี๋ยวนี้ call center โทรมาคุยเหมือนเพื่อนเลยฮะ เพราะอะไรเพราะเพื่อนไม่ครบแล้วฮะ คือจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมว่าหลายคนก็เป็นคือผมก็คนหนึ่งแหละเพื่อนฝูงไม่ครบพอโทรมาเราไม่กล้ารับสายใคร โทรมาก็จะเป็นมิตรไหมจะเป็นใครไหมนู่นนี่นั่นนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เสียเพื่อนเพราะว่า call center เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากรัฐบาลช่วยดูแลหน่อยเรื่องแก๊ง call center เพราะว่า อย่างที่ได้ฟังอภิปรายไปขนาดแผ่นดินไหว call center ยังห่วงใยกว่ารัฐบาลอีกส่ง message มาจำได้ไหมครับนะอันนี้ก็ต้องฝากที่ผมรู้สึกทำใจมากๆเลยที่ ทำยังไงดีเพราะว่ามันก็เป็นปัญหาของประชาชนนะครับอีกอย่างหนึ่งสั้นๆที่จะฝากครับในช่วงท้ายก็คืออันนี้ต้องทำใจมาแล้ว3รอบครับก็คือเรื่องที่ท่านสสนะครับช่อเทียมพูดก็คือเรื่องของ Digimon Wallet นะครับที่เงิน 10,000 บาทนะครับทำใจมาแล้ว3รอบครับท่านประธานเพราะรอบแรกเนี่ยเขาบอกว่าเราเนี่ยมันจนไม่พอครับท่านประธาน รอบ2ก็แก่ไม่ทัน รอบ3ก็แก่เกินไป ทำใจมาแล้ว3รอบครับไม่รู้ต้องทำใจกี่รอบจริงไหมฮะ ก็เลยต้องขอนี่แหละครับก็เป็นเรื่องที่ต้องทำใจต่อๆกันไปแต่ผมก็อยากจะบอกว่าเป็นเรื่องที่อยากจะทำใจแล้วอยู่ให้ได้คืออะไรครับ เงินหมื่นเนี่ยผมไม่ได้เข้าคุณสมบัติครับเพราะว่าผมเนี่ยประเภทหน้าตาดีมีรถขับโทรศัพท์มีกล้องห้องมีน้ำอุ่นก็จะไม่ได้เข้าคุณสมบัติเท่าไหร่นะครับแต่ผมต้องได้รับความเดือดร้อนพร้อมๆกับพี่น้องประชาชนวันนี้เราทานข้าวกระเพรากันจานเท่าไหร่ครับ เราจะไม่เห็นข้าวกระเพราจานละ40อีกแล้วนะครับในร้านอาหาร40 50 60ก๋วยเตี๋ยวชามละ60นะครับคือเราไม่ได้รับสิทธิ์ในเรื่องของดิจิมอนวอลเล็ตแต่ว่าค่าครองชีพเราไปหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนนะครับว่าเราต้องทำใจกี่ครั้งผมไม่เคยเกิดมาทานอาหารก๋วยเตี๋ยวราคาประมาณนี้เลยก็ต้องฝากนะครับท่านทางรัฐบาลว่าอย่าให้เราทำใจอีกเลยครับนะอย่าให้เราทำใจอีกเลยครับเพราะว่าบางทีเราก็ต้องการบวชหายบ้างครับท่าน
เป็นชื่อยาหรือเปล่าครับ
เป็นชื่อยาครับท่านประธาน
อ๋อคล้ายๆทำใจเนี่ยนะ
ทำใจบวชหายครับรุ่นเดียวกันครับท่านประธาน
เดิมก็ชื่อปวดหาย
ใช่ครับนะฮะหัวโตๆครับหัวโตๆ เอาละครับ
นี่รุ่นบุรีรัมย์นี่จะไม่รู้จักฮะ
ฝาก ไม่รู้จักครับไม่รู้จักไม่ผิดครับเพราะเราหน้าตรงครับไม่เป็นไรครับไม่ผิดครับ ยกให้ท่านหนึ่งครับทำอะไรก็ไม่ผิดวันนี้ครับท่านประธานครับ จบดีกว่าครับละลายแล้วครับ
ขอบคุณครับท่านดร.วสุครับ
เลขที่ซื้อมันไม่ออก แต่เลขที่ออกประชาชนไม่ได้ซื้อครับท่านประธานครับ
สภาทอล์ค